ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พบ KWANSUDA อีกแล้วนะคะในช่อง KWANSUDA BAG BAG นะคะซึ่งเราเจอกันทุกๆวันเสาร์นะคะซึ่งเสาร์นี้นะคะอุ๋ยก็มีผลงานชิ้นงานมาฝากเหมือนเช่นเดิมเนาะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นช่วยกันนับหนึ่งถึงร้อยมันยาวไปใช่ไหมหนึ่งถึงสามแล้วกันหนึ่ง สอง สามตาดา แสงแสงแสงนี่จ้า กระเป๋านะคะตะกร้าหูรูดนะคะแบบ two in one แอนะคะเราสามารถนะคะนำมาเป็นนะคะที่ใส่กล่องข้าวก็ได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวใส่ให้ดูสามารถที่จะอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่กล่องข้าวลงไปแบบนี้ ปึ๊บนี่แบบนี้นะคะ ก็ได้ ปึ๊บแล้วก็รูดนะคะแบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะถือแบบชิคๆก็ได้นะคะถือแบบเป็นกระเป๋าเก๋ๆก็ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะสามารถใส่ได้ทั้งสองแบบเลยนะใส่กล่องข้าวก็ได้หรือเราอาจจะแบบถือเล่นๆชิคๆก็ได้เหมือนกันเป็นกระเป๋าถือนะคะง่ายๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะก็สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะก็นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะว่ามันจะทำยากทำง่ายไงเราไปดูกันเลยจ้าเดี๋ยวเรามาทำการสร้าง pattern กันนะคะส่วนแรกที่เราต้องทำเลยนะคะก็คือส่วนของตัวก้นกระเป๋านั่นเองค่ะโดยทำการตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะโดยมีความกว้างที่สิบหกเซนนะคะความยาวที่ยี่สิบเอ็ดเซนนะคะจากนั้นก็ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็ทำโค้งมนค่ะทั้งสี่มุมเลยนะคะแบบนี้ เนาะอ่าจากนั้นก็ให้ทำการเผื่อเย็บโดยรอบเลยค่ะที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนนะคะ ตีเผื่อเย็บโดยรอบเลยนะคะจากนั้นก็ทำการตัดก็จะได้ลักษณะแบบนี้สำหรับตัวก้นกระเป๋าค่ะ อ่าต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนของตัวกระเป๋านะคะให้ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะโดยมีความสูงอยู่ที่สิบแปดเซนนะคะ ความยาวอยู่ที่สามสิบสี่เซนนะคะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมปึ๊บจากนั้นให้ทำการเผื่อเย็บค่ะที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนโดยรอบเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการตัดออกมาจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับตัวกระเป๋าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปากหูรูดนะคะเราก็จะมาทำการตีเส้นกันเลยนะคะอ่าความสูงนะคะจะอยู่ที่สิบแปดเซนค่ะความยาวนะคะจะอยู่ที่สามสิบสี่เซนค่ะจากนั้นให้ทำการเผื่อเย็บนะคะที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนนะคะโดยตีสามด้านนะคะเผื่อเย็บสามด้านเนาะด้านนี้แล้วก็ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะส่วนด้านล่างเราจะไม่ทำการเผื่อเนาะเพราะว่าเนื่องจากเป็น pattern ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เราทำการตัดนะคะตาม pattern ได้เลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำกระเป๋ากันนะคะก็อันนี้จะเป็นการตัดใยสังเคราะห์นะคะก็คือเราก็จะตัดส่วนของตัวก้นกระเป๋าหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะตัวใยสังเคราะห์เนาะตัวก้นกระเป๋าหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็ส่วนตัวกระเป๋าค่ะสองชิ้นหนึ่ง และสองอ่าอันนี้ก็จะเป็นผ้านะคะด้านหน้านะคะของตัวก้นกระเป๋าตัดทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะคะ ไปก็จะเป็นผ้าด้านหน้านะคะของตัวกระเป๋านะคะตัดทั้งหมดสองชิ้นค่ะหนึ่งและสอง ไปก็จะเป็นผ้าซับในนะคะของตัวก้นกระเป๋าหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับตัวกระเป๋านะคะตัดผ้าทั้งหมดสองชิ้นแบบนี้ค่ะหนึ่งและสอง จะเป็นส่วนของปากหูรูดนะคะก็คือแพทเทิร์นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะวิธีการตัดก็อาจจะพับผ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะอ่าแล้วเราก็พับผ้าแบบนี้เนาะแล้วเราก็เอาเนี่ยค่ะวางลงไป อ่าเห็นไหมคะแล้วก็ตัด นะคะเมื่อกางออกมาก็จะเป็นแพทเทิร์นเต็มแบบนี้ นะคะสำหรับตัวปากหูรูดนั่นเองนะคะก็ตัดทั้งหมดสองชิ้นค่ะหนึ่งและ สองนะคะต่อไปก็เป็นเชือกหูรูดนะคะก็จะใช้ความยาวที่เจ็ดสิบแปดเซนทั้งหมดสองเส้นค่ะต่อไปก็จะเป็นสายกระเป๋านะคะก็คือตัดผ้านะคะให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่สิบเซนค่ะความสูงหรือความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะคะตัดทั้งหมดตัดผ้าทั้งหมดสองชิ้นค่ะหนึ่งและสองเนาะแล้วก็ตัดผ้ากาวค่ะให้มีขนาดเดียวกันเลยนะคะสองชิ้นเช่นเดียวกันค่ะหนึ่งและสอง นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำกระเป๋ากันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าชิ้นหน้านะคะของแต่ละส่วนนะคะมาวางรวงบนตัวใยสังเคราะห์นะคะ อ่าวางของแต่ละส่วนเลยใช้ทั้งตัวก้นกระเป๋าและก็ตัวกระเป๋านะคะ อ่าจากนั้นก็เราก็จะไปทำการนะคะเอาเข็มหมุดนะคะกลัดให้ทั่วเลยนะคะทั้งสามชิ้นนะคะ ที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วทั้งสามชิ้นนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะอุ๋ยก็จะไปทำการเนาให้เรียบร้อยทั้งสามชิ้นเลยนะคะจากนั้นก็จะไปทำการเดินเส้นเดินลายให้เรียบร้อยนะคะทั้งตัวก้นกระเป๋าและก็ตัวกระเป๋าทั้งสองชิ้นนะคะโอเคเดี๋ยวไปทำการเนาแล้วก็เดินเส้นเดินลายให้เรียบร้อยก่อนจ้าที่เราทำการเนานะคะแล้วก็ทำการเดินเส้นเดินลายเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสามชิ้นจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะแบบนี้ ปึ๊บนะคะแบบนี้นั่นเอง นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาทำสายกระเป๋ากันนะคะเราก็จะเอาผ้ากาวค่ะสองชิ้นนะคะแล้วก็ผ้าด้านหน้าสองชิ้นนะคะที่เราตัดไว้เนาะโดยมีขนาดค่ะความกว้างที่สิบเซนนะคะความยาวที่สามสิบเซนนะคะทำการประกบกันนะคะ เอาผ้ากาวนะคะกับผ้าด้านหน้าประกบกันนะคะจากนั้นเราก็จะไปทำการรีดผ้ากาวนะคะให้เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปทำการรีดผ้ากาวให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ที่เราทำการรีดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะทั้งสองชิ้นเนาะจากนั้นค่ะให้เราทำการพับนะคะพับทบเข้าหากันนะคะแบบนี้ นะคะจากนั้นก็พับทบอีกครั้งค่ะ ปึ๊บ นะคะ จากนั้นเราก็เข็มหมุดกลัดนะคะไล่กลัดไปทั้งเส้นเลยนะ หลังจากที่ทำการพับนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองเส้นจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ๋ยจะไปทำการเย็บนะคะปึ๊บนะคะหนึ่งเส้น แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็อีกหนึ่งเส้นนะคะ เย็บเป็นคู่ขนานเลยค่ะ ทั้งสองเส้นเลย หลังจากที่เราทำการเย็บสายกระเป๋าเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนาะเย็บเป็นเส้นคู่เลยแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองเส้นเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำปากหูรูดกันนะคะ ก็ให้เอาผ้าที่เราได้ทำการตัดไว้นะคะ ตามแพทเทิร์นเลยนะสองชิ้นนะคะ แบบนี้เนาะให้ทำการประกบกันนะคะ โดยเอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันแบบนี้นะคะ
จากนั้นให้เราทำการพับผ้าลงมาครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะอ่า เดี๋ยวเราทำการวัดนะคะจากขอบด้านบนลงมานะคะที่ห้าเซนนะคะอ่าเราทำการวัดจากขอบลงมาค่ะห้าเซนแล้วก็ทำการ mark ไว้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ด้วยนะคะ อ่าพอเราได้สองด้านนะคะแบบนี้ห้าเซนลงมาก็ mark ไว้เราก็มาตีด้านหลังด้วยนะคะ อ่า mark ลงไปเลยค่ะจากด้านบนลงไปนะคะห้าเซนแล้วก็ทำการ mark ไว้ส่วนด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ทำการกางผ้าออกมานะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะนี่คือจุด mark นะคะที่เรา mark ไว้เนาะจากนั้นเราก็จะทำการค่ะกลัดเข็มหมุดนะคะให้ทั่วนะคะ
หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็ไปทำการเย็บเลยค่ะโดยเย็บนะคะตรงนี้ปึ๊บหนึ่งเส้นตรงๆนะคะจนมาถึงจุดที่เราทำการ mark ไว้แล้วก็หยุดนะคะ แล้วก็เว้นไว้นะคะ แล้วก็เย็บต่อไปค่ะจากจุดที่เรา mark ไว้ปึ๊บนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเย็บมาโดยตรงเนาะแล้วก็มาอยู่ตรงเส้นที่เรา mark ไว้แล้วก็ เว้นไว้นะคะแล้วก็เย็บต่อไปนะคะก็คือตรงที่เรา mark ไว้สองจุดตรงนี้ค่ะเราจะทำการนะคะเว้นไว้นั่นเองนะคะโอเคอุ๋ยไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะหลังจากที่เราทำการเย็บปึ๊บนะคะแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็เย็บไปนะคะจะได้ลักษณะแบบนี้ด้านข้าง นี่แบบนี้นะคะ
จากนั้นนะคะเราก็ทำการพับผ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะพับไปอีกรอบนะคะ รอบนี้เราก็จะวัดจากขอบลงมาค่ะที่สามเซนนะคะวัดจากขอบลงมาสามเซนแล้วก็ทำการ mark ไว้นะคะ ก็ทำทั้งสองด้านนะคะด้านนี้ด้วยนะคะที่สามเซนแล้วก็ mark ไว้เนาะ แล้วเราก็จะทำด้านหลังด้วยนะคะด้านหน้าอย่างนี้เนาะสามเซนนะคะ แล้วก็ตีด้านหลังด้วยนะคะ หลังจากที่เราทำการวัดและกางผ้าออกมานะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็คือจุดนะคะที่เรา mark ไว้นะคะที่สามเซนนะคะนี่เนาะ อ่าจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บกันค่ะนี่ตรงเส้นตรงนี้นะคะที่เรา mark ไว้นะคะด้านนี้ด้านนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเว้นไว้สามเซนนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่า เห็นไหมคะตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราทำไว้สามเซนตรงนี้ก็จะเป็นรูที่เราสำหรับไว้ใส่เชือกหูรูดนั่นเองนะคะ
จากนั้นนะคะเราจะทำการขลิบผ้าออกเล็กน้อยด้านข้างนะคะ ทั้งสองด้านเล็กน้อยเนาะโอเค หลังจากที่เราทำการขลิบผ้าด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการกลับผ้านะคะ เอาผ้าด้านถูกขึ้นมาโดยการพับครึ่งนะคะ แบบนี้ โดยด้านตะเข็บจะชนกันแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราพับเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เนาะหลังจากที่เราทำการพับครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะวัดค่ะ จากปากด้านบนลงมานะคะที่สามเซนนะคะ วัดจากปากลงมาที่สามเซนเราก็ทำการ mark ไว้นะคะสามเซนจากด้านหัวลงมาสามเซนแล้วก็ mark ไว้แบบนี้ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ จากหัวลงมาสามเซนแล้วก็ทำการ mark ไว้ แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะตีเชื่อมหากันเลยนะคะ หลังจากที่เราตีเส้นสามเซนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็วัดค่ะจากตรงเส้นสามเซนค่ะลงมาสองเซนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตรงช่องหูรูดนั่นเองนะคะสองเซนแล้วก็ mark ไว้ แล้วก็สองเซนแล้วก็ mark ไว้ แล้วก็ตีเชื่อมหากันเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่อุ๋ยทำการนะคะ ตีเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นจากหัวลงมาสามเซนแล้วก็จากเส้นสามเซนลงไปอีกสองเซนนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วทั้งสองด้านเนาะจากนั้นค่ะอุ๋ยจะไปทำการเย็บนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ เส้นบนปุ๊บโดยรอบเลยนะคะ และเส้นล่างที่สองเซนก็เย็บนะคะ ทั้งสองเส้นคู่เลยโดยรอบเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการนะคะ เย็บนะคะ ปากหูรูดนะคะสองเส้นคู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เย็บโดยรอบเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สำหรับปากหูรูดเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาชิ้นส่วนของตัวกระเป๋านะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะทำการประกบรวมกันแบบนี้นะคะ โดยเอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นก็ทำการกลัดเข็มหมุดด้านข้างตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำการเย็บค่ะปึ๊บหนึ่งเส้นตรงๆนะคะ ด้านนี้ก็ปึ๊บหนึ่งเส้นตรงๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปทำการเย็บทั้งสองด้านให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เรา
หลังจากที่เราทำการนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วก็ทำการคลิปนะคะ จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
จากนั้นเราจะเอานะคะตัวกระเป๋าและก้นกระเป๋านะคะประกบรวมกันนะคะ
ตัวกระเป๋าและก้นกระเป๋าประกอบรวมกันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ
โดยนะคะจะประกบเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ
ให้เรา ที่เราส่วนจะเป็นก้นนะคะอันนี้จะเป็นด้านก้นเนาะหนูก็จะกางตรงนี้ออกแบบนี้นะคะปึ๊บ
นะคะก่อนที่เราจะประกบนะคะเราก็ทำการกางผ้าออกมาก่อนนะคะ เพื่อหาจุดกึ่งกลางนะคะ
เอาตะเข็บให้ชนกันแบบนี้นะคะ
พอเราวางได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาปากกาค่ะ มาร์กจุดกึ่งกลางไว้ นะคะ แบบนี้ อ่า ปึ๊บ ส่วนตัวก้นกระเป๋าก็อ่าก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็พับครึ่ง จากนั้นเราก็ เอามาประกบรวมกันเลยนะคะในจุด mark ที่เรา mark ไว้นะคะ ก็เอามาประกบเลย วางแบบนี้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ เห็นไหมที่เรา mark ไว้เนาะ แล้วก็เข็มหมุดนะคะ ไล่กลัดเลยนะคะ แบบนี้ อ่า อันนี้ก็กึ่งกลาง หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเนานะคะ เนาให้ทั่วเลยนะคะสำหรับก้นกระเป๋าเนาะ แต่คนไหนที่ชำนาญแล้วก็สามารถเอาไปเย็บได้เลยเนาะ โอเคค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอุ๋ยไปทำการเนาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำการเนาโดยรอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บนะคะ โดยรอบเลยนะคะสำหรับตัวก้นกระเป๋านะคะ เย็บโดยรอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยไปทำการเย็บโดยรอบเลยนะคะที่เรานะคะทำการเย็บเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะทำการเย็บเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการคลิปนะคะ เอาใยออกเล็กน้อยนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้มันหนาเกินไปนั่นเองนะคะ ก็คลิปออก หลังจากที่เราทำการคลิปเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเย็บตัวกระเป๋าและก้นกระเป๋าเข้าด้วยกันเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะต่อไปเราก็จะเอาผ้าซับในนะคะ มาทำการประกอบรวมกันค่ะ โดยเอาตัวกระเป๋านะคะ ของผ้าซับในทั้งสองชิ้นนะคะทำการประกบกันค่ะทำลักษณะคล้ายๆกับตัวใยสังเคราะห์เลยเนาะจากนั้นก็เอาเข็มหมุดกลัดให้ทั่วค่ะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการเย็บกันนะคะ ด้านนี้จะเย็บหนึ่งเส้นตรงๆค่ะปึ๊บ ส่วนด้านนี้จะทำการเย็บนะคะปึ๊บ แล้วก็เว้นช่องกลับ แล้วก็เย็บปึ๊บไปเลยนะคะ อย่าลืมเว้นช่องกลับผ้าด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า ที่เราทำการเย็บทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการขลิบผ้าออกเล็กน้อยนะคะ ด้านข้างเนาะ จากที่เราขลิบนะคะ ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาส่วนของตัวก้นกระเป๋าค่ะ ประกบลงกับตัวกระเป๋านั่นเองนะคะ ของผ้าซับในเนาะโดยแบบนี้เนาะก็เหมือนเดิมค่ะ ก็หาจุดกึ่งกลางกลางผ้าออกก่อน แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะคะ ปึ๊บ กลางออก ส่วนก้นกระเป๋าก็พับครึ่ง แล้วก็มาร์กไว้ปึ๊บปึ๊บนะคะ จากนั้นก็ นี่เลยค่ะ ก็เอาส่วนที่เรามาร์กไว้นะคะ ประกบกันนะคะ โดยเอาส่วนของก้นกระเป๋าไว้ด้านในนะคะ ด้านถูกจะไว้ด้านในนะคะ ประกบลงไปเลย จากนั้นก็ เอาเข็มหมุดนะคะกลัดให้ทั่ว หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าสำหรับผ้าซับในนะคะ จากนั้นก็จะไปทำการเย็บโดยรอบเลยนะคะ แต่คนไหนที่ยังไม่ชำนาญนะคะ ก็ทำการเนาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเย็บจริงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำการเย็บนะคะ ก้นกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บก้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการขลิบผ้าออกได้เลยนะคะ จากที่เราทำการขลิบก้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ โอเค เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับตัวกระเป๋านะคะ เอาด้านถูกขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่ก้น อันนี้ก็คือตัวกระเป๋านะคะ กลับออกมาจากนั้นนะคะ อ่า เราก็วางแล้วก็พับแบบนี้ก่อน นะคะ พับก้นลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาสายกระเป๋าค่ะ มาทำการติดนะคะ สายกระเป๋าเนาะ นี่พับลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เอาสายชี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ พับ แล้วก็วางติดลงไปนะคะ ให้อยู่ตรงคอนะ แล้วก็เข็มหมุดกลับนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ติดเข็มหมุดตรงสายกระเป๋าเรียบร้อยเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยแบบนี้นะคะ อ่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนะคะ สวมนะคะ ตัวนี้นะคะ เข้าไปที่ในกระเป๋า แบบนี้ จากที่เราทำการนะคะ สวมปากหูรูดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะทำการนะคะ เอาเข็มหมุดนะคะ กลัดให้เรียบร้อยโดยรอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำการกลัดเข็มหมุดให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดนะคะ โดยรอบนะคะสำหรับปากหูรูดนะคะ ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำการเนานะคะ ใช้เข็มนะคะเนานะคะ ตรงปากตรงด้านนี้นะคะ โดยรอบเลยทั้งด้านนี้และอีกด้านหนึ่งนะคะทำการเนานะคะ ให้เรียบร้อย โอเคค่ะ หรือไปทำการเนาให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เรานะคะทำการเนานะคะ นี่ตรงหัวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอานะคะ ผ้าซับในที่เป็นตัวกระเป๋าค่ะทำการประกบลงไปนะคะนะที่เราเย็บไว้เนาะทำการประกบลงไปนะคะ โดยทำการสวมลงไปเลยแบบนี้ หลังจากที่เราสวมเข้าไปแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะตะเข็บนะคะก็ให้ตรงกันนะคะ ตะเข็บเนาะนี่ตรงนี้นะคะก็ให้ตรงกันนะคะ จากนั้นเราก็ใช้เข็มหมุดค่ะไล่กลัดไปโดยรอบเลยนะคะ นี้ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดโดยรอบแล้วนะคะ แบบนี้นะ ด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะปึ๊บ จากนั้นนะคะ ดุยก็จะไปทำการเย็บด้านบนกันนะคะ โดยรอบเลยนะคะ เย็บปิดด้านบนโดยรอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการเย็บปิดให้เรียบร้อยก่อนจ้า ที่เราทำการเย็บโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการขลิบนะคะ เอาใยออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันหนาเกินไปนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำการขลิบนะคะใยด้านบนตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราทำการนะคะ กลับผ้านะคะ นี่เลยตรงช่องที่เราเว้นไว้นะคะ โอเค ก็ดันผ้าออกมาได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการพับนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงช่องกลับผ้านะคะ ที่เราเว้นไว้เนาะเมื่อกี้เนาะ ก็ทำการพับเข้าไปค่ะ แล้วก็เข็มหมุดกลัดนะคะ ปึ๊บ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บค่ะ เย็บปิดตรงนี้นะคะ หนึ่งเส้นตรงๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำการเย็บปิดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากที่เรานะคะ เย็บปิดเรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดันผ้าเข้าไปเลยนะคะ ดันผ้าซับในเข้าไปด้านในนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ดันผ้าซับในนะคะ แล้วก็ตัวปากหูรูดเข้าไปด้านในแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะทำการนี่ค่ะ ดันผ้าตรงนี้นะคะ ที่มันยังปิ้นๆอยู่นะ ดันเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ อ่า แบบนี้นะคะ เห็นไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดค่ะ กลัด เห็นไหม ดันเข้าไป สายมันก็จะเด้งตั้งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ดันผ้าตรงนี้เข้าไป เห็นไหม ตรงนี้นะคะ ดันเข้าไป แล้วก็เข็มหมุดไล่กลัด นี่นะ เห็นไหม นี่นะคะ ก็ไล่กลัดไปโดยรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่อุ๋ยทำการดันผ้าและกัดเข็มหมุดโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นอุ๋ยก็จะไปทำการเดินเส้นนะคะ เดินเส้นตรงนี้นะคะ หนึ่งเส้นตรงๆนะคะ เย็บด้านบนนะคะ เย็บทับด้านบนปึ๊บโดยรอบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทำการเย็บย้ำด้านบนให้เรียบร้อย หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำนะคะ ด้านบนตรงนี้เรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เย็บย้ำเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านบน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้โดยรอบนะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสายกระเป๋านะคะ อ่ะ เราก็ดึง ตรงส่วนนี้นะคะ ที่เป็นส่วนของ นี่นะ ส่วนของปากหูรูดนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสายที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่เลย ร้อยเข้าไปนะคะ นี่ขออนุญาตใช้แหนบนะ อ่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะ ตรงรูนี้นะคะ รูที่เรานำเข้านะคะ สอดเข้าไปก่อนนะคะ เราก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะ อ่า สอดเข้าไป แล้วก็ ดึงไปเรื่อยๆนะคะ สอดเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนถึงนี่ค่ะ รูนะคะ รูอีกรูนึงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถามว่าเราจะเอาเชือกออกมาไหม บอกเลยว่ายังไม่ให้เอาออกนะคะ ให้วนไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จนมาถึง ตรงเชือกที่เรานำเข้าตอนแรกนะคะ อ่า เราก็รูตรงนี้ค่ะ เราก็สอดเลยผ่านไปเลยนะคะ เราจะยังไม่เอาออกมานะคะ เราก็สอดต่อไปเลยนะคะ เราก็จะสอดมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงนี่เลยนะคะรูเมื่อกี้เราจะไม่ทะลุออกมานะคะ เราจะมาออกตรงรูที่เราทำการเอาเชือกเข้ามาเห็นไหมคะ แล้วเราก็ค่อยโผล่มาตาแดตรงนี้เห็นไหม เราก็ดึงออกมาเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วหนึ่งด้านเนาะ เราก็ทำการผูกปมนะคะ ผูกปมให้แน่นๆเลยนะคะเราผูกปมเรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนเหมือนเช่นเดิมนะคะ ก็สอดเข้าไปด้านนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ก็เอานะคะ สายนะคะ ก็สอดไปในช่องที่ยังเหลืออีกหนึ่งรูเนาะ อ่า ก็ สอดเข้าไปเลยนะคะ ตรงช่องที่ยังเหลืออีกหนึ่งรูเนาะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เลาะอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็วนไปเรื่อยๆนะคะ พอเรายัดมาเรื่อยๆนะคะ ถึงฝั่งนี้อ่ะรูนี้เราจะออกไหม เราจะไม่เอาออกนะคะ เราจะวนออกไปนะคะ จนถึงจุดที่เราเอาสายเข้าไว้นั่นเองนะคะ ก็เช่นเดียวเหมือนเอ่อเหมือน ด้านนี้นะคะ เราก็จะวนต่อไปเลย เราก็ร้อยมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงเห็นไหมคะ รูที่เราเอาสายเข้าเห็นไหมอ่าเราก็มาโผล่ตรงนี้เลยค่ะ จุดไหนที่เราเอาสายเข้า เราก็มาออกตรงรูนั้นนะคะ แบบนี้เห็นไหม ผูกปมนะคะ เหมือนเดิมผูกปมนะคะ ตรงปลายนี้ให้เรียบร้อยนะคะ จากที่เราทำการผูกปมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองด้านอ่าจากนั้นเราก็ทำการลูดดูนะคะปึ้งอ่าก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋านะคะ หูรูดของเราในวันนี้นะคะ หรือกระเป๋าใส่กล่องข้าวก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะโอเค ก็ลองไปทำดูกันนะคะ นะคะหวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับวิธีการทำกระเป๋าตะกร้าทรงหูรูดนะคะ ทู in วัน ของเรานะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะทำขายยิ่งดีเนาะก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ